โรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอลาดบัวหลวง ตั้งอยู่เลขที่ 54/15 หมู่ 5 ตำบลพระยาบรรลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2500
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดอกบัวหลวงขนาบด้วยลายกระหนก ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์ของโรงเรียน สมานฉันท์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิถีพุทธ วิถีอิสลาม
ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวระพีพันธ์กีตา ผู้อำนวยการโรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยา นางสาวชลิดาสุวรรณโกสัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวจุฑามาศจันมณี รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 49 คน มีนักเรียนจำนวน 726 คน โรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยา เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ
โรงเรียนได้ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาด้วยเด็กดีโมเดล โรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยา ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีการประชุมชี้แจงการดำเนินงานและรายงานการจัดกิจกรรมทุกๆกิจกรรม คนดีโมเดลดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลระดับเงินสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลระดับดี ระดับประเทศ ผลงานสื่อสร้างสรรค์โครงการ โรงเรียนวิถีพุทธ ด้านผู้บริหารได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 รางวัลระดับดีมากการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบเชิงรุก Active Learning โล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านครู นายนฤตย์ มาลิสอนได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับประเทศจากสมาคมการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย และครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ด้านนักเรียน นางสาวจินพิสุทธิ์ไพโรจน์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาด้านศาสนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา